ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeMeng ครับผมอยู่กับผมชิเหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาต่อกับปัญหาข้อต่อไปการหาค่ามากสุดของเมทริกซ์ย่อยนะครับ ก็คือว่าถ้าเราให้ A มานะเป็นเมทริกซ์ตัวเดียว มีขนาดอะไรก็ได้นะในที่นี้คือเป็น n คูณ m นะครับ จงหาค่ามากสุดนะฮะของขอบเขตย่อย จำนวน Q ขอบเขตให้หน่อยนะครับหมายความว่ามันจะมีขอบเขตอะไรบางอย่างในเมทริกซ์นะครับผม Q ขอบเขต นะแล้วก็หาค่ามากสุดให้หน่อยในขอบเขตนั้นๆนะครับผม คำที่น่าสนใจคือคำว่าขอบเขตย่อยนะครับ ขยายความสักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าขอบเขตย่อยหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่ามันจะมีคู่อันดับนะคู่อันดับ R1 C1 กับคู่อันดับ R2 C2 เนาะแทนด้วย row คอลัมน์1row 1คอลัมน์1 row 2คอลัมน์2 2คู่อันดับนะจะมี2คู่อันดับเนี้ยนะครับผมที่ เป็นตัวระบุนะถึงขอบเขตนั่นเองนะครับก็ ค่า R1 R2 มีค่าแต่0ถึง เกือบ n นะครับหรือคือ n ลบ1นะครับส่วน C1 C2 ก็มีค่าแต่0 m ลบ1เนาะจริงๆว่า R เนี่ยมันคือเป็นตัวแทนของจำนวน row ใช่ไหมไม่บอกว่าเนี่ย index จะไม่เกิน index ของ row นะฮะในทุกๆตัวของ matrix A ส่วน C1 C2 ก็เป็นตัวแทนของคอลัมน์เนาะ ที่จะไม่เกินขอบเขตของ matrix A เช่นกันนะครับจะไม่เกินคอลัมน์นะของ matrix A นะครับตรงเนี้ยมันเรียกว่าการเขียน constraint นะครับซึ่งโจทย์แข่งขันที่ดีนะฮะฝากไว้ถ้าใครจะไปแต่งโจทย์นะครับ ให้เขียน constraint เสมอนะครับเพื่อเป็นการบอกขอบเขตที่ผู้ทำการทำโจทย์เนี่ยเขาจะได้รับรู้อย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่เขียนแค่ว่า R1 C1 R2 C2 เฉยๆนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเลขลบก็ได้จะเป็นเลขเกิน n ก็ได้เกิน m ก็ได้นะครับซึ่งมันไม่รู้เนาะถ้าจะเขียนให้มันชัดเจนเนี่ยเขียน constraint หรือว่าเขียนข้อกำหนดข้อจำกัดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคผมก็จะเสริมเรื่องนี้นึงนะครับผมนะโอเคจบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความเข้าใจ ก่อนที่ไปดูเข้าใจนะครับผมขอบอกว่าหากใครเห็นโจทย์แล้วเข้าใจเลยเนี่ยนะอยากจะดูโค้ดนะครับนี่คือโค้ดนะครับอย่างเหมือนเดิมนะครับว่าหากท่านเข้าใจโค้ดนี้อยู่แล้วก็สามารถข้ามไปได้นะครับผมดูตรงสแตมป์เวลาตรงประมาณนี้นะครับข้ามที่นี่คือข้ามจบคลิปนะครับ <laughs> ไปคลิปไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็จบแล้วครับเพราะผมจะเอาตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเพราะมันจะยาวเกินไปหากใครยังไม่เข้าใจก็หรือว่าเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็โปรดดูคลิปต่อไปนะครับอ่ะมาต่อกันเลยครับผมสมมติผมให้เมทริกซ์ A มา1นะครับแบบนี้นะ แล้วก็มีค่า n ค่า m ประมาณนี้นะครับ n ก็คือมี6แถว n m ก็คือมี8คอลัมน์เนาะ และผมมี q คือ2เพราะว่ามันจะมี2ขอบเขตย่อยนะครับผมจะมี2ขอบเขตย่อยขึ้นมาให้ขอบเขตย่อยแรกมี c1 r c1 r1 c2 r2 ไปไหมนะครับ แล้วก็อีกขอบเขตหนึ่งมีประมาณนี้นะครับ ความหมายของแต่ละขอบเขตย่อยคืออะไรนะครับมาดูกันเลยนะครับผมเริ่มแรกครับผม1เท่ากับ0หมายความว่าอะไรหมายความว่าผมสนใจนะฮะผมสนใจ row ที่0ของ matrix A นะครับ แล้ว C1 เท่ากับ1หมายความว่าอะไรหมายความว่าผมสนใจแค่คอลัมน์ที่1ก็คือคอลัมน์นี้นะครับของ matrix A นะ ต่อไป R2 นะครับเข้ากับ 3หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าผมสนใจ row index ที่ 3 นะครับ แล้วก็ C2 กับ 4หมายความว่าอะไรผมสนใจ index ที่ 4 นะครับ จะเห็นได้ว่า Q1 หรือว่าคำถามที่ 1 นี้นะมีนะฮะ R1 มี 2 คู่อันดับเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างขอบเขตย่อยจาก 2 คู่อันดับนี้ได้เสมอผม ก็คือจะได้ขอบเขตย่อยประมาณนี้ครับ นี่คือขอบเขตย่อยของมันนะ เราจะเอาขอบเขตย่อยเนี่ยมาดูที่ว่าค่ามากสุดนะครับผม ในเนี้ยคืออะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราหาดีๆด้วยตาเปล่าของเรานะครับ เราก็จะพบว่าคำตอบคือ52เนาะก็คือมาจากตัวนี้ใช่ไหมฮะ52กับอีกขอบเขตย่อยหนึ่งนะครับผมถ้าเราต้องการหา R1 เท่ากับ 4 นะครับ ก็คือประมาณนี้นี่คือ R1 เท่ากับ 4 นะครับของขอบเขตที่2นะ C1 เท่ากับ 2 ก็คือตรงนี้ ต่อไป R2 เท่ากับ 2 คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ C2 เท่ากับ2เท่ากับ 5 นะครับ คือตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเอา 2 ขอบเขตย่อย2คู่เหล่านี้มาหาขอบเขตย่อยได้นะครับ ในคำถามที่2เลยนะ ก็จะได้ว่าเฮ้ยในเลขนี้เนี่ยมีเลขอะไรบ้างที่มากที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าโอเคทุกตัวเป็นลบหมดเลยยกเว้น2ก็กลายว่าเลขลบเลข2นั่นแหละเป็นเลขที่มากที่สุดใช่ไหมฮะ ก็จบไปนะครับผมและนี่ก็คือความเข้าใจนะครับของโจทย์ข้อนี้เนาะที่เราต้องการที่จะหาค่ามากสุดของขอบเขตย่อยนะครับ เอาล่ะเขียนโค้ดยังไงนะครับผมเริ่มจากตั้งแต่รับ Input เลยนะครับ ตอนรับ Input เนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยคือการรับค่า n กับ m นะเนาะค่า n เว้นวรรคแล้วก็ค่า m นะครับ ส่วนนี้คือการรับค่าของ row ที่1นะหมายความว่าอะไร row ที่1นะฮะมีทั้งหมด 8 คอลัมน์ใช่ไหมก็จะมีเลขอยู่ประมาณ 8 ตัวนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด 6 row เราก็ทำเนี่ยไปเรื่อยทั้งหมด 6 row นะครับผมเราก็ทำจนครบทุก row นะครับ พอรับทุก row ทุกคอลัมน์ครบแล้ว เราก็ได้มาซึ่ง matrix นะครับนะอันนี้คือสามารถเอาไปเขียนโค้ดสร้าง matrix ละทีนี้ต่อไปก็คือการรับค่า Q เนาะเพื่อเป็นการรับคำถามว่ามีกี่คำถามนะครับเนี่ยมีกี่คำถาม จากนั้นเราก็ทำการนะครับ รับค่า R1 C1 R2 C2 ในแต่ละคำถามเนาะอย่างนี้คือคำถามแรกใช่ไหมพอเรารับคำถามแรกมาปุ๊บเนี่ย เราสามารถจะ output ได้เลยว่าเนี่ยคือให้2นะ เราเป็น output นะครับเป็น output ของคำถามที่1นะครับ แล้วก็รับเหมือนเดิมก็คือรับคำถามที่2แล้วก็รับคำตอบที่2เนาะรับคำถามที่2แล้วก็เปิดนะฮะคำตอบที่2เหมือนเดิมนะครับ นี่คือลักษณะของoutput กับ input ในโจทย์ข้อนี้ครับผม ก็มาดูกันทีอย่างนะสำหรับการรับ input ของ matrix เนาะซึ่งเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านๆมาเลยนะครับ ก็คือว่าประกาศตัวแปร nm สร้าง array nm นะฮะแล้วก็ทำการวน loop 2ชั้นเนาะชั้นแรกก็คือ n ตัวชั้นที่2คือ m ตัวนะแค่แต่ละคอลัมน์แล้วก็ทำการวน loop รับแต่ละตัวนั่นเองนะครับ ส่วนค่า 2 ตัวนี้ก็คือค่า q ใช่ไหมก็คือประกาศตัวแปร q ตัวนึงแล้วก็เข้ามาเลยตรงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปคือการวน loop ดูแต่ละ q ใช่ไหมว่ามีทั้งหมด คิวคำถามนะหรือว่าคิวขอบเขตนะครับแล้วก็วน loop โดยใช้วิธีนี้นะครับคือใช้ while loop แล้วก็ q ลบเนาะตรงนี้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปของการสอน while loop ใช่ไหมฮะตอน part ก่อนๆนะครับผมซึ่งก็คือมันจะบอกว่าเป็นการวน loop ทั้งหมด q ครั้งพอดีเป๊ะเองนะครับ เนาะใครยังไม่อยากจะเห็นภาพ visualize ก็ไปดูในคลิปนั้นได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับผมลองดูตรงนี้ได้ครับ โอเคทีนี้ ในแต่ละคำถามเราทำอะไรบ้างเราจะต้องรับค่าใช่ไหม R1 C1 R2 C2 นะครับ รับค่าปกติเลยเนาะแล้วก็ทำการ หาขอบเขตย่อยนะครับหาขอบเขตย่อยอ๋อนี่ก็เป็นการรับ แต่ละคำถามนะครับคือโจทย์ของนี้เป็นโจทย์ของการรับปุ๊บตอบปั๊บเลยนะจะไม่รับแล้วก็ตอบทีเดียวนะครับเราจะไม่ทำอย่างนั้นกันนะครับปกติแล้วเราจะทำการรับคำถามแล้วก็ตอบเลยนะถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าโจทย์ที่มันถ้าเป็นโจทย์แบบยากเกินนะครับก็จะทำการเก็บคำตอบที่หลังนะครับ <laughs> คือรับคำถามให้หมดก่อนแล้วค่อย โทรคำตอบที่หลังสุดนะครับอันนี้จะเป็นโจทย์ประเภท offline query นะครับซึ่งจะเป็นหัวข้อที่สูงจากพื้นฐานตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูแค่โอเคผมเขียนโปรแกรมแบบเนี้ยมันจะทำงานยังไงก็พอนะครับเข้าใจแค่นี้ก็พอนะครับผมโอเคทีนี้เราจะมาหาค่า output แล้วว่าเนี่ยมันเท่ากับ5 2นะมันเท่ากับ2นะทำยังไงดีนะครับอันนี้คือว่าผมจะทำการ visualize ตัวค่าของ matrix นะครับขึ้นมาซึ่งนี่คือหนึ่งใน visualize ที่ผมจะไม่พิจารณานะก็คือจะเป็น2คู่อันดับที่มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับที่มันอยู่ในแนวเดียวกันซึ่งเนี้ยมันจะไม่ถือว่าเกิดการสร้างสี่เหลี่ยมย่อยขึ้นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวกรณีที่ผมจะสร้างขึ้นเนี่ยมันก็ครอบคลุมอยู่ดีครับผมอ่ะก็คือมันจะมีแค่ประมาณ4นะครับ4กรณีนี้ที่เป็นไปได้ใช่ไหมก็คือคู่อันดับแรกอยู่ข้างบนซ้ายแล้วก็คู่อันดับที่2อยู่ข้างล่างขวาหรือคู่อันดับ2อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนซ้ายและคู่อันดับแรกอยู่ข้างล่างขวาก็ได้หรือ นะฮะคู่อันดับแรกอยู่ข้างล่างซ้ายและคู่อันดับ2อยู่ข้างบนขวาก็ได้นะครับ หรือคู่อันดับ <laughs> อย่างเงี้ยผมไปเลยฮะผมจะไม่พูดให้มัน งงกว่าเดิมนะครับ ก็ แทนที่ผมจะมองแค่4กรณีเนี่ยผมรู้แล้วว่ามันมี4กรณีแต่ผมจะทำให้มันมีแค่ ผมจะสนใจแค่อย่างเดียวคือสนใจผมจะทำการสร้างตำแหน่งอะไรบางอย่างเพื่อบอกว่านี่คือมุมบนซ้ายเสมอแล้วก็นี่คือมุมล่างขวาเสมอนะครับก็คือผมจะสนใจแค่2ข้างบนนี้นะครับ เอา2เคสเนี้ยมาใส่นะครับ นี่มา point สีเขียวๆนี้ไอ้ point สีเขียวๆเนี้ยเป็นการระบุว่านี่คือบนซ้ายเสมอและนี่คือล่างขวาเสมอนะครับแต่ว่าในโจทย์คือ R1 C1 R2 C2 คือไม่ได้บอกนะครับว่าใครเป็นบนซ้ายหรือว่าใครเป็นล่างขวานะไม่ได้บอกนะครับแต่เราจะทำการเขียนโค้ดอะไรบางอย่างเพื่อทำการหาตำแหน่งบนซ้ายกับตำแหน่งล่างขวาเสมอนะครับผม ก็พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแค่กรณีเดียวนะครับที่เราสนใจก็คือนี่นะครับ การหาตรงบนซ้ายเนาะคำว่าซ้ายคืออะไรซ้ายคือดูคอลัมน์ใช่ไหมว่าคอลัมน์เนี่ยมันต้องอยู่คอลัมน์ซ้ายสุดนะใช่ไหมฮะส่วนขวาคือคอลัมน์เนี่ยคือคอลัมน์ขวาสุดนะครับซึ่งไอ้เรื่องซ้ายเรื่องขวาเนี่ย เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับขวาอยู่ตรงนี้ก็ได้มันก็คือเรื่องเดียวกันนะครับอย่างนี้คือการหาค่าข้างบนเนาะบนก็คือ top ใช่ไหม top ก็คือตัวนี้นะครับเป็น row ที่มันเป็น row ที่มีเลขที่น้อยที่สุดที่เราสนใจนะครับ อย่างนี้คืออาจจะเป็น row ที่0นะครับผม ส่วนข้างล่างก็เป็น bottom นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคือเอา row top ไว้ฝั่งนี้ฮะแล้วก็เอา top ไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับผม แต่ผมสนใจแค่ตัวที่ผมไฮไลท์สีขาวๆนี่นะครับ โอเค วิธีเขียนโค้ดก่อนนะครับคำว่าซ้ายคือมันคือคอลัมน์ที่มีค่าน้อย ฉะนั้นตัวแทนที่เป็นคอลัมน์ก็คือค่า c1 กับ c2 นะครับ ผมก็แค่ดูว่าโอเค ใครล่ะมีค่าน้อยนะครับผม ผมสามารถใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ย colon นะเป็นในบท conditional เนาะมันเป็น conditional operator ใช่ไหมที่เป็นการดูว่าเนี่ยเฮ้ยเงื่อนไขนี้เป็นจริงเป็นเท็จนะครับ ถ้าเกิดว่า c1 น้อยกว่า c2 จริงแสดงว่าค่าที่น้อยที่สุดคือค่า c1 ผมก็ทำการ return ค่า c1 นะครับ หรือว่าคืนค่า c1 นะครับ คืนไปให้ f คืนไปให้ตัวแปร left นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จเนี่ยมันก็จะทำการคืนค่า c2 นะฮะไปให้ตัวข้างใหม่ตัวแปร left นี่เองนะครับผม ฉะนั้น left ของผมตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นค่า minimum นะฮะของ c1 หรือ c2 นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งเราจะได้ว่าพอเราได้ left เนี่ย เราสามารถที่จะเอา left นะครับมาใช้ต่อได้ในการมาหาค่า right หรือค่าขวานะครับ ค่าด้านขวาเกิดจากการที่เอา c1 บวก c2 ลบด้วย left นะครับ เฮ้ย ตัวนี้มาได้ไงนะครับ ก็มาจากการที่ว่า มาจากความจริงที่ว่านะครับ left เนี่ย มันจะต้องเป็นไม่ c1 ก็ c2 แน่ๆ ใช่ไหมครับ left จะเป็นไม่ c1 ก็ c2 แน่ๆ ถ้าเราเอาค่าที่เป็นไม่ c1 ก็ c2 เนี่ยมาลบกับค่าผลรวมของ c1 กับ c2 เนี่ยแปลว่าผลรวมกับผลลบตัวเนี้ยมันก็จะคืนค่าที่เหลือมาให้เราใช่ไหมครับ สมมติว่าถ้า left เป็น c1 เนี่ยนะ ถ้า left เป็น c1 นะครับผม พอเราเอา c1 บวก c2 ลบ c1 ปุ๊บผลลัพธ์ก็คือได้ c2 ใช่ไหมครับ left เป็น c1 right ก็จะกลายเป็น c2 ทันที แต่ถ้าเกิดว่า left เป็น c2 นะครับ เอา c1 บวก c2 ลบด้วย c2 ก็แปลว่า c2 ลบ c2 ก็กลายเป็น0นะครับ ฉะนั้น right ก็จะกลายเป็น c1 นั่นเอง ก็คือกล่าวได้ว่า left เป็น c2 right ก็กลายเป็น c1 นะครับ เนาะสองอย่างนี้นะฮะจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันอย่างพอดีนะครับ เนาะ ก็จะเป็นแค่ค่าคอลัมน์ซ้ายหนึ่งนะครับผมเป็นคอลัมน์ซ้ายกับคอลัมน์ขวานั่นเองนะครับ หรือเราจะอาจจะเขียน c2 ให้มันง่ายๆกว่านี้นะ ก็คืออาจจะเขียนว่าเป็น c1 มากกว่า c2 อะไรเอ่ย แล้วก็ c1 colon c2 ก็ได้นะครับ เป็นการหาค่า max ดูด้วยว่าใคร maximum กว่ากันนะครับ โอเค จบค่าคอลัมน์ไป ทีนี้ค่าข้างบนนะฮะก็คล้ายๆกัน ก็คือดูค่า r ใช่ไหมว่า r ใครเนี่ยมีค่าน้อยกว่ากันนะครับ r1 หรือ r2 นะครับ ใครน้อยกว่ากัน ถ้า r1 น้อยกว่า r2 จริงก็ให้ค่าที่มีค่าน้อยคือค่า r1 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็เป็นค่า r2 ก็เก็บไว้ที่ top เนาะ top ก็จะเป็นตัวเก็บค่า row ที่มีค่าน้อยที่สุดไปอยู่ bottom ก็ทำตรงกันข้ามก็ทำคล้ายๆกันก็คือเป็น r1 บวก r2 ลบ c top จบนะครับผมพอเราคิดคำนวณตรงนี้มาได้เนี่ย เราก็จะได้มาซึ่งใช่ไหมตำแหน่ง top left bottom right เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซึ่งเอาเนี่ยมาเขียนโค้ดได้แล้วครับผมขั้นแรกคือเราจะหาค่า maximum ใช่ไหม max sub นี่คือ max sub matrix นะครับ หมายความว่าเราจะหาค่ามากสุดของ matrix ย่อย เราก็แค่นี่ครับ กำหนดค่าเริ่มต้นให้มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โดยทั่วไปเขาชอบกำหนดเป็นลบ infinity นะ แต่ผมจะขอกำหนดเป็นสักตัวหนึ่ง นะครับ สักตัวหนึ่งในขอบเขตนี้ ซึ่งในที่นี้คือค่าของ top left นะครับผม ซึ่งทุกคนจะอาจจะกำหนดเป็นค่าของ bottom right ก็ได้นะ แต่ผมจะ กำหนดแบบนี้นะ โอเค ก็วน loop นะครับผมสองชั้นใช่ไหมโดยชั้นนอกเนี่ยเป็นวน loop ของแถว ซึ่งแถวคือตัวแทนของ top นะฮะ แล้วก็ลงไปถึง bottom ใช่ไหมวน loop แค่นี้ ส่วนค่า j ก็คือเป็นตัวแทนของขอบเขต ของคอลัมน์นะ ก็คือเริ่มจากซ้ายสุด ไปหาขวาสุดเนาะก็คือเป็น left ไปหา right ก็วน loop ประมาณนี้ แล้วก็ทำการดูว่า array ที่เราดูอยู่เนี่ยครับผม มันมากกว่าค่า sub หรือเปล่า เนาะมากกว่าค่า max sub หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไอเนี้ยมากกว่า ก็แสดงว่าเราเจอค่า max sub ตัวใหม่ใช่ไหมฮะที่มันมีค่ามากกว่าเดิม ก็ทำการอัปเดต max sub นี้ให้มันเป็นค่าที่มากกว่านะซะ ครับผมเพียงการวน loop แค่นี้เราก็จะทำการได้มาซึ่ง max sub เรื่อยๆเองนะครับ max sub ก็จะมีค่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นค่ามากที่สุดเนาะของขอบเขต2 for loop นี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็พิมพ์ค่า max sub ออกมาจบนะครับผมนี่ก็เป็น โค้ดการวน loop 2ชั้นเนาะที่ต้องมาจากการคำนวณค่า top left bottom อะไรพวกนี้ให้มัน แล้วเสร็จก่อนนะครับถึงจะทำแบบนี้ได้นะ อย่างที่บอกนะครับผมเราสามารถที่จะเขียนโค้ดอะไรแบบนี้ไม่ต้องเขียนโค้ดแบบนี้ก็ได้ครับผมอาจจะเขียนโค้ดแบบนี้ก็ได้นะ คือ i เนี่ยเป็นตัวแทนของคอลัมน์ก็ได้แล้วคอลัมน์ left ถึงคอลัมน์ right แล้วก็ j เป็นคอลัมน์แทนของ row ก็คือเป็น row bottom ถึง row เอ้ย row top ถึง row bottom นะฮะแล้วก็วน loop ดูว่าเนี่ย row ที่ j นะกับคอลัมน์ที่ i นะมันเป็นยังไงกับค่า max ถ้าจริงถ้ามันดีกว่าก็อัปเดตไปอะไรแบบนี้ผมเดี๋ยวเขียนแบบนี้ก็ได้ นะแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะเขียนได้หลายแบบเนาะแต่ผมเขาเลือกแบบนี้นะครับผมแล้วก็คือเอาบนเอา i เป็นตัวแปรของ top นะครับแล้วก็เอา j เป็นตัวแปรของ left นะครับจบ ครับโดยรวมโดยโค้ดนี่ก็โอเคแล้วนะครับ เอาโค้ดทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีส่วนที่เป็นรับ input เพียวๆคือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนที่เอาทั้ง input แล้วก็ process เนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับ คือตรงนี้ เนาะก็นี่ก็จะเป็นโค้ดโดยสิ้นสุดแล้วครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะดูโค้ดอย่างละเอียดในไฟล์นะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมก็จะพยายามทำสไลด์ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะครับผม ก็ภาคยกที่2นะครับของ ตัวอย่าง array นะครับหลายมิติ 2 มิติกันนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะมาต่อกับอีก 2 ตัวอย่างนะ แต่ว่าอีก 2 ตัวอย่างนี้เป็น 2 ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับ string นะครับ ซึ่งก็จะพูดให้จบเลยในคลิปนู้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเข้ามานะครับผมหากยังไม่ได้สนับสนุนก็ไปสนับสนุนได้นะครับ ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ นี่ครับลิงก์นี้นะครับลิงก์นี้คือลิงก์ที่จะเอาไป donate นะครับผมก็จะไม่พูดอะไรมากแล้วพูดเดิมๆมาทุกคลิปแล้วนะครับก็ขอคลิปนี้จบเลยแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะฮะสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง